สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ครูนุชจะพูดถึงเรื่อง การเลือกพ่อพันธุ์ควายนะคะโอ้ยอย่าเรียกแม่ การเลือกพ่อพันธุ์ควายที่ดีนะคะการเลือกพ่อพันธุ์ในการผสมเทียมหรือผสมตัวนะคะ เมื่อนี้ก็จะมาเสนอคอนเทนต์ เกี่ยวกับการเลือกพ่อพันธุ์ควายนะคะ ว่าจะเลือกพ่อพันธุ์ควายจังใดในการผสมเทียมหรือผสมโตก็ได้นะคะ การเลือกพ่อพันธุ์มาผสมแม่พันธุ์เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดด้วยค่ะ การถ่ายทอดพันธุกรรมเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์นะคะ สามารถพิสูจน์ได้ อย่าลืมว่าพ่อควายนั่นมันมีพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ซึ่งยีนของรุ่นปู่ย่าตายายพ่อแม่จะแฝงอยู่ในโตมัน ที่นี่ อยากได้ควายสวยๆแบบไหนก็ต้องหาพ่อ มาเติมเอานะคะพ่อพันธุ์สวยๆอย่างเดียวให้ลูกบ่ดี ให้ลูกบ่นิ่งก็หลายแฮงนะคะ ตอนนี้ ถ้าอยากฮู้ ว่าพ่อพันธุ์ของเขาดีบ่นะคะบ่ต้องไปสนใจว่าจะได้กี่แชมป์เด้อค่ะ ลองถามเจ้าของควายเบิ่งว่าผสมควาย ในฟาร์มตัวเองจักโตแม่พันธุ์ในฟาร์มผสมพ่อพันธุ์ ตัวใด ก็ บางที่ก็บ่มีพ่อพันธุ์ตัวเองเลยจักโตอยู่ในคอกมีแต่ พ่อพันธุ์ดังๆตามเทรนด์ ถ้าเจ้าของควายบ่กล้าผสมควายตัวเองในคอก ก็เฮาจะเลือกพ่อพันธุ์เขาไปเฮ็ดหยังนะคะกับบ่แม่นที่เฮา บ่แม่นแนวทางนะคะ จุดนี้สำคัญหลายนะคะข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือการซื้อลูกควายคืนบางคอกบ่ผสมพันธุ์ในคอกตัวเองเลยบ่มีการซื้อลูกควายคืนเลยนะคะเขาจะสังเกตว่าการติดตามผลงานนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญคนใดกล้าซื้อลูกควายคืนก็แสดงว่าเขาตอบแทนบุญคุณเกษตรกร ถ้ากล้าพิสูจน์ในคุณภาพพ่อพันธุ์ของเขานะคะ เขาซื้อลูกควายคืนนั่นก็แสดงว่าเขาบ่ทอดทิ้งเฮา อย่ามองว่าเป็นการปั่นกระแสบ่แม่นผลไม้ปั่นเลยค่ะ เพราะว่าควายแต่ละโตมันหลายแสนหลายล้านหลายหมื่น ถ้าขายบ่ได้เขาก็บ่กล้าซื้อนะคะ บางฟาร์มลูกควายออกมาบ่กล้าแม้แต่จะถ่ายรูปเด้อค่ะ ออกมาแล้วโอ้ยบ่อยากถ่ายรูปเพราะว่าบ่มั่นใจเลยค่ะว่ามัน จะงามนะคะย่านโดนด่า แต่พี่น้องมือใหม่หลายคนบ่อยากให้ เสียค่าใช้จ่ายเป็นแสนๆนะคะ ควรจะศึกษาแนวทางการเลือกพ่อพันธุ์จากฟาร์มเก่าๆที่ยืนระยะได้นานๆหรือว่าบรีดเดอร์มือดี ที่เพาะลูกควายเก่งๆขายตลอดนะคะถึงแม้ว่ามีแม่ควายอยู่แล้วก็จะหาพ่อมาเติมเต็มก็ถ้ามีน้ำเชื้อดี แต่บ่มีแม่ที่เหมาะสม เฮาก็หาแม่ที่เหมาะสมกับพ่อพันธุ์ให้ได้ เพราะว่าลูกควายที่เกิดมาก็จะได้เป็นควายที่สวยนะคะ อยากได้ควายสวยก็ต้องพัฒนาอย่างมีแบบแผนบ่หลงทางนะคะ เลือกโตที่ดี ลำโตดี โครงสร้างดี แล้วก็ส่งลูก มีผลงานออกมาดี โดยบ่ต้องเลือกพ่อ โดยบ่ต้องเลือกแม่ พ่อพันธุ์ต้องบ่เลือกแม่เด้อค่ะ เป็นพ่อพันธุ์ที่ผสมควายบ้านๆนะคะ โตน้อย ลูกออกมาโตใหญ่ ลูกออกมางามจั่งซี้ งามทุกโต ก็ถือว่าเป็นพ่อพันธุ์ที่ดีนะคะ ก็คือมีผลงานที่ดี การใช้น้ำเชื้อราคาสูงนะคะ ก็บ่ได้ว่ามันสิดีเสมอไปนะคะ ก็อยู่ที่ผลงานนะคะ ควายที่ออกมามีประวัติ มีผลงานที่ดีจากการผสมกับแม่บ้านๆ แล้วก็ลูกออกมาดีทุกโตนั่นก็คือเขาเรียกว่าพ่อพันธุ์ดีนะคะ ถ้าเป็นน้ำเชื้อนะคะ ก็ควรจะเป็นน้ำเชื้อคุณภาพนะคะ เป็นน้ำเชื้อพ่อพันธุ์ที่คุณภาพ นำไปตรวจในห้องแล็บมาตรฐาน แล้วก็เชื้อวิ่งดีก็แสดงว่าใช้ได้นะคะ ถ้าบ่ถึงมาตรฐานจะทิ้งก็เสียดาย ก็บ่แม่นนะคะ ส่วนใหญ่บอกว่าจะเก็บไว้ในฟาร์ม แต่ว่าบางครั้งน้ำเชื้อที่ขายดี ผลิตบ่ทัน อาจจะน้ำเชื้อพวกนี้อาจจะหลุดมานะคะ ถึงเวลาเหมาะๆ ก็จะส่งออกมาตลาดก็เป็นได้นะคะ ทีนี้การที่มาเว้าในภาคทฤษฎีกันนิดนึงนะคะ สาเหตุที่การผสมติดต่ำของตัวผู้นะคะ อาจจะเป็นในเรื่องบ่ว่าจะสมโตหรือว่าสมหลอดนะคะ ข้อแรกของปัญหาที่พบมากในพ่อพันธุ์นะคะ ก็คือถ้าเป็นพ่อพันธุ์สุภาพดีบ่มีปัญหา พ่อพันธุ์ที่ก้าวร้าวมีกำหนัดดีกว่าพ่อพันธุ์ที่เรียบร้อยขี้อาย ฮอร์โมนเพศชายตัวนี้จะสูงเด้อค่ะ ก็สิการมีความกำหนัดก็จะให้ลูกดีนะคะ ให้น้ำเชื้อที่ดีกว่าควายที่ขาดความกำหนัดนะคะ สาเหตุที่พ่อควายขาดความกำหนัดก็คือ ก็มีสาเหตุ ก็หลายสาเหตุนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าอาหาร ขาดอาหาร ขาดโปรตีน ขาดวิตามินเอ ขาดแร่ธาตุก็ได้นะคะ หรือว่าควายอ้วนเกินไปอาจจะมีความอืดขึ้นทับด้วยความลำบากนะคะ คำว่าอาหารนี่ส่วนใหญ่จะคิดถึงอาหารข้นนะคะ แต่ว่าอาหารหยาบนี่ อาหารหยาบที่ดี นะคะ ก็เฮ็ดให้พ่อพันธุ์สุขภาพดี ถ้าได้เดินกินหญ้าคุณภาพดีก็จะมีสุขภาพดีนะคะ เรื่องของอายุก็สำคัญเด้อค่ะ พ่อพันธุ์ที่อายุน้อยอาจจะทับบ่เป็น ก็ค่อยๆ ฝึกนะคะ อาจจะเย็นๆ บางโตรีดห้าเทื่อ 10 เทื่อนั่นถึงจะได้น้ำเชื้อนะคะ ก็บ่ถือว่าเป็นเรื่องผิดปกติ แต่ว่าพ่อพันธุ์ที่ดีก็บ่ควรจะอายุน้อยเกินไปนะคะ พ่อพันธุ์ที่อายุหลายๆ มีความกำหนัดลดลง ก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ก็อันนี้ก็บอกอายุยากอยู่นะคะ แต่ละโตนี่ความกำหนัดจะบ่เท่ากัน บางโตรีดน้ำเชื้อได้ดี จนถึงอายุ 13 ถึง 15 ปี บางโต 10 ปีก็เริ่มอืดแล้วนะคะ แต่ว่าเจ้าของควายนี่จะฮู้ดีที่สุดนะคะ ก็คือมันก็บ่คือเก่าทุกครั้งนะคะ อันนี้ก็เป็นไปตามสังขาร หลายโตกว่าจะดังมาได้ก็อายุมากนะคะ ใช้เวลาหลายปี ว่าผลงานจะปรากฏชัดเจนกับตอนอายุหลายแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เรื่องโรคนะคะ เรื่องการเจ็บป่วยจั่งซี้ กรณีนี้จะเฮ็ดให้คุณภาพน้ำเชื้อนะ มันลดลงนะคะ ก็คือการระบาดทางระบบสืบพันธุ์อิหยัง โรคแท้งติดต่อ โรคเลปโตสไปโรซิส โรคไวรัส และถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะตรวจโรคนี้ โรคพวกนี้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะผสมหรือว่าก่อนที่จะรีดน้ำเชื้อนะคะ การที่ใช้งานหลายเกินไปก็จะรีดน้ำเชื้อบ่มีคุณภาพนะคะ น้ำเชื้อก็สิบ่มีคุณภาพนะ พ่อพันธุ์ที่รีดน้ำเชื้อก็บ่ควรจะทับจริง ถ้าทับจริงก็ต้องพักอย่างน้อย 3 มื้อก่อนรีดนะคะ ส่วนใหญ่แล้วถ้าทับจริงเช้ารีดแลงนี่ก็น้ำเชื้อจะบ่เข้มข้นเด้อค่ะ มีผลต่อความทนของกระบวนการแช่แข็ง การที่เฮาอยากได้ควายโตสวยๆ ต้องพัฒนาอย่างมีแบบแผนนะคะ เลือกโตที่ลำโตยาว โครงสร้างดี มีจุดขายเด้อค่ะ แล้วก็มีผลงานออกมาดี โดยที่พ่อพันธุ์นั้นบ่เลือกแม่ เพราะว่าสิ่งที่เฮาต้องการจากเขาก็คือผลงานที่ดี การใช้น้ำเชื้อราคาสูงก็เฮ็ดให้เฮามีความหวังที่สูงไปนำนะคะ ตกลงมาก็เจ็บนะคะ ยิ่งสูงยิ่งเจ็บ ขอให้คิดนานๆ แหน่เด้อค่ะ เพราะว่าคุณภาพก็วัดกันที่ผลงาน บ่แม่นราคาน้ำเชื้อเด้อค่ะ ผลงานออกมาดีก็คือเป็นที่ยอมรับเร็วเด้อค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ มื้อนี้สวัสดีค่ะ